อย่างจุดหนึ่งที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ ที่นั่นเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อน มีการติดเชื้อเข้าไปถึงในโรงเรียน แล้วก็มีการกระจายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ล่าสุดเจอผู้ติดเชื้อแล้ว สิบเอ็ด คน มีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มใกล้ชิดมากกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ ชาวบ้าน สอง หมู่บ้านในพื้นที่ก็คือบ้านปงถ้ำแล้วก็ปงทอง เริ่มจะมีความกังวล เพราะว่าส่วนมากเขาบอกวัคซีนยังไปไม่ถึงติดโรคเลื่อนอยู่เลยนะคะ จุดนี้เองค่ะทำให้ชาวบ้านเล็งเห็นทางรอดเล็กๆ งัดเอาภูมิปัญญาทำยาสมุนไพรมาแจกจ่าย หวังว่านี่จะเป็นความหวังและโอกาสในการฝ่าวิกฤตค่ะ
โขกโขกสับสับวิธีการหนึ่งในแบบบ้านๆที่ชาวบ้านบ้านถ้ำปงอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนำเอาพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่มีทั้งฟ้าทะลายโจรหัวกระชายขาวบอระเพ็ดซึ่งเป็นทรัพยากรในพื้นที่ของป่าชุมชนทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้กระชายขาว
เก็บสดๆแบบนี้นำมาแปรรูปเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นใช้เป็นแนวทางการดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้กับคนในชุมชนในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ
สมุนไพรทุกตัวเนี่ยมันมันมีอยู่ในป่าของเขาอยู่แล้วนะครับคือเขาอยู่กับป่าแล้วเขาเขารักษาเพราะตอนนี้ป่ากำลังรักษาเขาที่ชุมชนมีก็คือ บอระเพ็ดมีอยู่แล้วกระชายมีอยู่แล้วทะลายโจรก็มีบางส่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหาเข็มเนาะด้วยความเชื่อนะครับด้วยความเชื่อของคนเราที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตก็ว่าเป็นตัวสมุนไพร ที่รักษาเวลาเราเราเราบ่สบายเราป่วยอย่างเงี้ยครับภูมิคุ้มกันหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกันนะครับในชุมชนที่ ในห่วงที่เรารอวัคซีนนี้นะครับ
วิธีการทำแบบบ้านๆก็เริ่มตั้งแต่ชาวบ้านออกไปหาสมุนไพรในป่าชุมชนนะคะนำมาตากแดดสับบดให้เป็นผงเพื่อบรรจุลงแคปซูลง่ายต่อการรับประทาน ซึ่งต่อจากนี้ก็นำไปแจกฟรีให้กับชาวบ้านในเขตพื้นที่บ้านถ้ำปงบ้านปงทองให้กับคนที่กักตัวในสองหมู่บ้านนี้พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำในการดูแลตัวเองทั้งการกินและการปฏิบัติตัวค่ะ
การรับของเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะแจ้งยอดเข้ามาว่าบ้านของเปิ้นมีกี่คนกี่หลังหลังนี้มีกี่คนหลังนี้มีกี่คนนี่นะครับเปิ้นก็มารับที่ศูนย์นะครับ
นี่อาจไม่ใช่คำตอบของยารักษาโรคโควิด สิบเก้า แต่อาจเป็นต้นทุนของชุมชนลุกขึ้นมาดูแลกันเองใช้ฐานชุมชนทรัพยากรที่มีนำสมุนไพรโบราณมาเพื่อช่วยป้องกันเสริมภูมิคุ้มกันหมู่ให้แก่คนในชุมชนทั้งยังสร้างความเข้มแข็งพึ่งพากันเองในการดูแลสุขภาพรวมถึงมีการสื่อสารบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้กับผู้ที่สนใจนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้เพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ